สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่ณยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่า มีประวัติ มีตำนานที่น่าสนใจ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ณยังวัดถ้ำขุนไกรณยังตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้เส้นทางในการตามรอยของผมเดินทางมาเที่ยวชมกับอีกหนึ่งถ้ำที่มีตำนานในเรื่องราวของ เมืองลับแล แล้วก็เป็นอีกหนึ่งถ้ำที่มีประวัติ เกี่ยวเนื่อง กับวรรณคดีเรื่องของขุนช้างขุนแผน สถานที่ที่ผมยืนตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณหน้าปากถ้ำซึ่งก็ใช้เวลาเดินทางขึ้นมา เรียกได้ว่า สูงชันมากนะครับคือจะบอกว่าเป็นเส้นทางที่ถ้าใครที่ไม่แข็งแรงหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของ เข่าเรื่องของสุขภาพ การขึ้นมาที่บริเวณบนยอดเขาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เหนื่อยมากหนึ่งคือเส้นทางมันชัน เดินทางขึ้นมานี่คือผมต้องยอมรับว่าเหนื่อยมากถึงขนาดที่ว่า เกือบจะอาเจียนเหมือนกันนะเพราะว่ามันร้อนด้วยนะฮะจากเส้นทางที่เห็นคือมันมีการสร้างบันไดไว้ก็จริงแต่ว่า ด้วยอากาศแล้วก็สภาพของเส้นทางที่ขึ้นมามันไม่มีต้นไม้ที่มันช่วยบังแดด มันเลย เป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่า หนักสำหรับผู้ที่สนใจจะขึ้นมาเที่ยวชมนะ วันนี้ก็จะเป็นถ้ำแรกนะครับคือตอนเส้นทางที่ผมมาเนี่ยก็คือด้านล่างจะมีอยู่อีกหนึ่งถ้ำเป็นถ้ำเล็กๆนะ วันนี้ก็เป็นการเก็บตกบรรยากาศถ้ำแรกให้เพื่อนๆได้ชมก่อนละกันก็จะเป็นหนึ่งถ้ำที่ภายในถ้ำก็จะมี เรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของ ตำนานเมืองลับแลอย่างหนึ่งละกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวของพระพุทธรูปที่ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในถ้ำนะครับนี่คือบริเวณเส้นทางเข้าถ้ำนะ ลักษณะของภูเขาแล้วก็พื้นที่โดยรอบนะครับก็จะเป็นภูเขาหินปูนที่มีลักษณะ อย่างที่เห็นครับ ค่อนข้างที่จะแล้งเลย ผมเข้าใจว่าก่อนหน้านี้น่าจะมีในส่วนของไฟป่ามานะเพราะว่าเส้นทางที่ผมมาเนี่ยมันจะมีร่องรอยของไฟป่าที่มันเกิดขึ้น แต่ทิวทัศน์ที่อยู่ด้านบนนี้ก็ยังพอที่จะช่วยให้มีลมพัดผ่านบ้างนะ แต่ก็ยอมรับว่า พักเหนื่อยไปอยู่พักใหญ่มาก อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะขึ้นมาเที่ยวชมเดี๋ยวยังไงก็รอชมในคลิป2นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บตกในบรรยากาศเส้นทางที่ เดินทางขึ้นมาให้ละกัน เพราะว่าจะเป็นเส้นทางที่จะต้องไปเจอกับอีกหนึ่งถ้ำที่ อยู่บริเวณด้านล่างนะ เดี๋ยวเราจะร่วมเดินทางกันไปสำรวจพื้นที่กันนะครับ กับพื้นที่ของถ้ำที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้านี้นะ ลักษณะของเส้นทางถ้ำที่ผมจะลงไปเนี่ย นี่ครับ เป็นถ้ำที่มีการทำบันไดลงไว้เหมือนกันนะ แล้วก็จะบอกว่าภายในถ้ำนี้เป็นถ้ำมืด เพราะฉะนั้นใครที่จะมาเที่ยวชมยังไงก็ต้องเตรียมไฟฉายไว้ด้วยนะครับ รวมถึงเส้นทางที่เห็นตรงนี้ก็จะบอกว่าสูงชันแล้วก็ค่อนข้างอันตรายนะ นี่นะจากเส้นทางที่ เดินมา จะบอกว่า ถ้ำนี้ผมพยายามหาข้อมูลรีวิวหลายๆอย่างแล้ว ก็ไม่เคยเห็นมี ภาพหรือว่าเส้นทางที่ให้เห็นเลยนะ ก็เลย ไม่รู้ว่าภายในถ้ำจะเป็นยังไงเหมือนกัน แต่ก็เข้าใจได้อย่างหนึ่งแหละ เพราะว่าจากเส้นทางที่ผมขึ้นมานะโห น้อยคนจริงๆ ถ้าเกิดจะขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าเส้นทางมันนะมันเหนื่อยจริงๆนะ ผมยอมรับเลยว่า เป็นหนึ่งถ้ำที่ วัดใจกับตัวเองน่าดูเหมือนกัน แล้วก็เส้นทางที่ผมกำลังจะลงไปตอนนี้ก็เดี๋ยวผมต้องขอใช้เวลาในการเดินลงไปหน่อยละกัน เพราะว่ามันค่อนข้างจะอันตรายนะ เนี่ย มันเป็นบันไดเหล็กนะครับ แต่ว่า ผมก็ต้องวัดใจตัวเองเหมือนกันนะว่าเส้นทางมันสามารถ รับน้ำหนักตัวผมได้หรือเปล่า ตรงนี้เดี๋ยวผมขอใช้เวลาเดินลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าทางมันชันนะ คือล่วงไปเนี่ยไม่ต้องสืบเลยนะ เจ็บตัวแน่นอน โอ้แต่จะบอกอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าพอเริ่มลงบันไดมาเนี่ย พอเริ่มเข้ามาส่วนของพื้นที่เขตถ้ำนี้ก็ อากาศมันก็เริ่มเย็นนะ ความเย็นของพื้นที่ภายในถ้ำเนี่ยก็คือสัมผัสได้เลยจากพื้นที่แค่ผมอยู่ตรงบริเวณราวบันไดนี้นะ โอ้ แล้วก็จะบอกว่า บันได ใครที่กลัวความสูงนะ เวลาเหยียบเนี่ย มันค่อนข้างที่จะโคลงเคลง คือฝั่งเนี้ยฝั่งที่มีราวบันไดนี่นะ คือมันจะแข็งแรงอยู่แหละ แต่ว่าพอฝั่งที่ไม่มีบันไดเนี่ย พอเวลาเราลงน้ำหนักไปนะ มันค่อนข้างที่จะ โยกได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นข้อควรระวังสำหรับผู้ที่สนใจจะตามรอยมาเที่ยวนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือ แค่ลงมาข้างล่าง นอกจากจะ มีเรื่องของความเย็นแล้วเนี่ย บรรยากาศของความลึกลับผมก็เริ่มรู้สึกได้แล้วนะ เพราะว่าผมรู้สึกขนลุกขึ้นมาแล้ว โอเค ตอนนี้ ผมลงมาถึงบริเวณด้านล่างแล้วนะครับ นี่นะจากพื้นถ้ำที่ ลงมา จะบอกว่าลักษณะของพื้นที่ถ้ำจริงๆแล้วก็ดูสวยแล้วก็ ดูเป็นลักษณะของโพรงถ้ำที่ แปลกตานะครับคือเนี่ยนะ มันเป็นลักษณะของชั้นหินที่มันแบบ เป็นชั้นๆๆๆอ่ะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจตั้งแต่ตอนเห็นด้านบนแล้ว เดี๋ยวผมขอเปิดไฟฉายเลยแล้วกันนะตรงนี้ นี่นะคือที่พื้นเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นลักษณะของ เหมือนหินที่มันเป็นสิ่งก่อสร้าง อันนี้แปลกผมไม่แน่ใจว่าพื้นที่ตรงนี้มันเคยเป็น สิ่งก่อสร้างอะไรมาก่อนนะ แล้วก็ที่สังเกตเห็นอย่างหนึ่งคือมันมีลักษณะของเส้นการทำ ไฟฟ้าไว้เหมือนกันแต่ว่าจะบอกว่าไม่มีไฟฟ้านะครับฉะนั้น ใครจะมาเที่ยวจริงๆก็ เตรียมมาด้วยแล้วกันในส่วนของไฟฉายนะ แล้วก็อย่างที่กล่าวครับว่าลักษณะของผนังหินเนี่ย มันซ้อนๆเป็นชั้นกันอย่างเงี้ยดูแปลกตาดี ตรงนี้กรงอะไร ขออนุญาตนะครับโอ้ ยอมรับอย่างหนึ่งนะว่า บรรยากาศภายในถ้ำเนี่ย มันดู ลึกลับนะ โอเคตรงนี้ สิ่งที่ผมเห็น ด้านหน้าเนี่ยนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ คือผมไม่แน่ใจว่าเสียงอะไรอะ คือในถ้ำผมจะบอกว่า นี่นะจุดที่เด่นๆขึ้นมาเลยอย่างที่ผมเห็นตรงบริเวณนี้นะครับคือลักษณะของผนังหินงอกที่เห็นตรงนี้นะ มันมีเป็นกากเพชรที่ประกายระยิบระยับสวยมากเลยอะ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นชัดเหมือนตาผมนะแต่ว่า ความเป็นธรรมชาติภายในถ้ำนี้ ยังสมบูรณ์นะครับต้องบอกว่า แสงที่มันประกายระยิบระยับเนี่ยไม่คิดว่าจะเจอในถ้ำนี้นะถ้ำนี้เป็นถ้ำที่พอมาตรงนี้วันนี้ เป็นจุดที่ตันและ ก็จะเจอกับในส่วนขององค์พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่ลักษณะขององค์ปั้นนั้นเก่าแก่นะ แล้วก็ตรงนี้มีไม้ ผมเข้าใจว่าเขาเคยทำไว้เป็น ขั้นที่สำหรับไว้ ขึ้นไปข้างบนเนี่ย ข้างบนน่ะมันเป็นลักษณะของ เป็นปล่องถ้ำที่ไม่แน่ใจว่ามันลึกไปอีกหรือเปล่าแต่ว่าเข้าใจว่าในอดีตเนี่ยเขาน่าจะทำไอ้ตรงนี้ไว้ให้สำหรับคนขึ้นไปดูแต่ปัจจุบันก็คือทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะ เนี่ยไม้มันหักละขึ้นไปไม่ได้นะแต่ว่า ความสวยงามของด้านบนคือด้านบนอ่ะมันเป็นปากปล่องถ้ำที่เห็นแสงลอดมานะ สวยสวยสวยมากครับถ้ำนี้ สวยจนแปลกใจว่า ทำไมไม่มีใครมารีวิวที่ถ้ำนี้มั่งเลยอะทั้งๆที่บรรยากาศภายในถ้ำผมเองว่า เนี่ย มันยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่เลยอะ คือถ้ามาเห็นลักษณะของพื้นที่ถ้ำตรงนี้นะก็ หายเหนื่อยเหมือนกันนะเพราะว่าเส้นทางที่ขึ้นมาผมบอกเลยว่าทรหดมากแล้วก็ ร้อนมาก แต่พอมาเจอภายในถ้ำคือตอนแรกผมรู้สึกถึง ยอมรับว่าขนลุกนะแต่พอมาเจอความสวยงามเนี่ย ผมว่าถ้ำนี้สวยสวยแล้วก็ ดูมีบรรยากาศที่สงบ โหสุดยอดมาก เป็นถ้ำที่ไม่ได้ใหญ่นะครับคือเข้ามานี่ก็ตันแล้ว ความแปลกประหลาดของที่นี่คือผมไม่แน่ใจจริงๆว่าไอ้พื้นที่มันเป็นลักษณะของหินที่มันเหมือนกับ สิ่งก่อสร้างเนี่ยผมมองจากลักษณะนะผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการทำพื้นที่ไว้สำหรับให้เดินสะดวกมากกว่า เพราะมันเป็นการทำพื้นที่ที่เป็นการเอาหินแผ่นเรียบๆมาเรียงไว้ มันเลยดูเป็นลักษณะของพื้นที่ที่เอื้ออำนวยไว้สำหรับการให้คนเดินเข้ามาเที่ยวชมนะ แล้วก็บริเวณที่สุดภายในพื้นที่ถ้ำเนี่ย ก็ อย่างข้างในนี้ก็ตันนะ พอมองเห็นร่องรอยของคนที่มาเที่ยวบ้างแหละแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นชาวบ้านหรือเปล่า ที่เขาอาจจะมาถวายน้ำหรือว่า มาดูแลพื้นที่เพราะภายในถ้ำก็ยังคงมีพระพุทธรูปที่ดูเก่าแก่มากเลยนะ คือตามประวัติเนี่ยของถ้ำขุนไกรนะครับที่อ่านจากประวัติคร่าวๆแล้วก็ที่ได้สอบถามกับหลวงพ่อนะคือ ก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องต่อเนื่องกับวรรณคดีขุนช้างขุนแผนนะคือ ขุนไกรเนี่ยถ้าตามตำนานคือท่านเป็นนายพรานป่าที่ มีฝีมือนะแล้วก็ ช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยท่านก็คือเคยมาร่ำเรียนวิชาในเรื่องของ คาถา ภายในถ้ำนี้กับอาจารย์คง หรือตามประวัตินะ แล้วก็พอร่ำเรียนวิชาเสร็จก็ได้ไปรับใช้ราชการในช่วงสมัยของ อยุธยา จนกระทั่งโดนแต่งตั้งให้กลายเป็นขุน และต่อมาขุนไกรที่ว่านี้ก็แต่งงานแล้วก็มีลูกชื่อขุนแผน และถ้ำนี้ก็คือเป็นถ้ำที่เขาเล่าว่านะ เป็นถ้ำที่ใช้สำหรับการฝึก คาถากับอาจารย์คงตรงนี้ก็มี อันนี้เป็นประวัติคร่าวๆนะที่เขาเล่าว่ากัน อันนี้ก็ตามความเชื่อแล้วกัน เพราะว่า ถ้าเรามาเที่ยวที่ถ้ำขุนไกรเนี่ยก็คือด้านล่างจะมีศาลของถ้ำขุนไกรที่ใหญ่มาก เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปชมในคลิปถัดไปแล้วกัน แต่ด้วยความสวยงามของ บรรยากาศภายในถ้ำเนี่ยก็ ยอมรับว่าแปลกเฮ้ยตรงนี้ก็เดี๋ยวนะ คือจะบอกว่ารากไม้เนี่ยมันเป็นกากเพชรเหมือนกันนะ แปลกอะ แล้วก็นี่ด้วยคือแม้กระทั่งโอ่ง โอ่งก็กลายเป็นกากเพชรเฮ้ยที่นี่แปลกอะ สวยครับ คือถ้ามาเที่ยว ที่นี่ก็ถือว่า เป็นบรรยากาศที่ทั้งสงบทั้งลึกลับแล้วก็สวยงามในพื้นที่เดียวกันเลยนะ แต่ด้วยลักษณะของพื้นที่ถ้ำเองก็ไม่ได้เป็นถ้ำที่ลึกลับหรือว่า ซับซ้อนมากนะก็เข้ามาถึงบริเวณนี้ก็ตันแล้วแหละ เดี๋ยวก็ ย้อนกลับไปเส้นทางเดิมนะ โอเคตรงนี้ ก็ต้อง ค่อยๆเดินขึ้นไปก่อนเหมือนเดิมนะเพราะว่า ทางมันชัน แต่คิดว่าทางเดินขึ้นก็น่าจะ สบายกว่าเส้นทางที่ลงแล้วแหละเพราะว่า ตอนลงเนี่ยมัน มองลงมาข้างล่างใครที่กลัวความสูงก็จะหวั่นๆหน่อยนะ แต่จะบอกว่าถ้าเราขึ้นมาเนี่ยบันไดมันก็จะสั่น คือเหมือนเขาเอาบันไดวางพาดไว้เฉยๆอะ ไม่แน่ใจว่ามันล็อกด้วยหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวนะ ขึ้นมาแล้วนะครับกับพื้นที่ของ ถ้ำขุนไกรนะ สวยจริงครับถ้ำนี้ เดี๋ยวยังไงก็รอชมอีกคลิปนึงนะครับกับเส้นทางที่ จะเดินลงไปนะเพราะว่า ความน่าสนใจของพื้นที่ด้านล่างก็จะมีในส่วนของถ้ำเล็กแล้วก็ในส่วนของศาลพ่อขุนไกรที่จะพา เพื่อนๆไปรับชมกัน วันนี้กับภารกิจในการสำรวจก็ครบถ้วนนะครับเพราะทุกที่มีเรื่องเล่า รอให้เราไปสำรวจขอบคุณสำหรับ การติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็เข้าไปชมกับ ภารกิจอื่นๆภายในช่องเขาละว่าได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ